คุณมิ้น
คะ
นี่อะไรฮะ ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้
เอ้าแล้ว boss เห็นเป็นชุดอะไรล่ะคะ
คุณมิ้น ผมถามคุณ ไม่ให้คุณเนี่ยมาย้อนใส่ผม
ก็ชุดออกกำลังกายไงคะ
แต่นี่ มันที่ทำงานนะ คุณใส่ชุดออกกำลังกายได้ยังไงมันไม่เหมาะสม
ก็พอดีว่าตอนเย็นหลังเลิกงานฉันจะเข้ายิมค่ะแต่ว่าฉันกลัวว่าจะไม่มีเวลาเปลี่ยนฉันก็เลยใส่มาเลยทีเดียวไงคะ
นี่ คุณไม่เปลี่ยนชุดอย่างนี้นะ จะไปออกกำลังกายเนี่ยไปออกที่หลัง ไป แล้วอย่าให้ผมเห็นอีกนะ นี่ ทำงาน ดูอะไรเนี่ย เอานี่คุณมิ้น ยังไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
คือฉันเอาชุดนี้มาแค่ชุดเดียวนะคะก็เลยไม่มีชุดให้เปลี่ยนแล้ว
นี่ถ้าคุณจะใส่ชุดนี้ทำงานนะ ผมว่านะ ไปทำงานที่อื่นดีกว่า ที่มันเหมาะกับชุดแบบนี้
เอ้าก็ฉันบอกไปแล้วไงคะว่าฉันเอามาแค่ชุดเดียว
โอเค ไม่มีชุดใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเนี่ย ใช้สิทธิ์เวลาสิกลับบ้านไปเลย
นี่ฉันจะไปใช้สิทธิ์ว่าลาทำไมล่ะก็ฉันไม่ได้อยากลานี่แบบนี้ฉันก็เสียสิทธิ์ฟรีๆนะสิ
นี่คุณยังยืนยันคำเดิมใช่ไหม ว่าจะไม่กลับอ่ะ
คุณซันคะ ฉันรู้นะคะว่าคุณเป็นหัวหน้า แต่ฉันว่าเนี่ยคุณเอาเวลาไปโฟกัสผลงานที่ฉันทำดีกว่า มานั่งจับผิดว่าฉันแต่งตัวแบบนี้ค่ะ
แต่การที่คุณแต่งตัวแบบนี้ มันเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของบริษัทนะมันไม่เหมาะสม
เอ้าฉันไปทำอะไรให้ภาพลักษณ์บริษัทไม่เหมาะสมแล้วคะอย่างน้อยเนี่ยฉันก็ทำผลงานออกมาดีคุณเอาเวลาไปโฟกัสผลงานฉันดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการแต่งตัวมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นฉันจะแต่งชุดนี้ก็ไม่เห็นผิดอะไรเลยนี่คะ
และบริษัท มันจะมีกฎไปไว้ทำไมถ้าทำตามไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องทำงานที่นี่
อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณ HR
เออคุณมิ้นคะคือฉันช่วยอะไรคุณไม่ได้จริงๆค่ะในเมื่อทางบริษัทได้ตักเตือนคุณแล้วแต่ว่าคุณยังเพิกเฉยยังไงฉันก็ต้องทำตามกฎของบริษัทที่จะต้องเชิญคุณออกนะคะ
แล้วถ้าฉันออกไป ฉันจะหาเงินมาจากไหนอะคะฉันต้องส่งเงินให้พ่อแม่ที่ต่างจังหวัดอีก ฉันไม่มีเงินเลยจริงๆอะค่ะนะคะฉันขอโอกาส
เออคือฉันขอโทษนะคะแต่ว่าฉันช่วยคุณไม่ได้จริงๆอะค่ะ
ได้ พวกแกจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม แกจะได้รู้ว่าแกน่ะเล่นผิดคนแล้ว ที่นี่แหละค่ะคุณตำรวจ
อุ้ย คุณมิ้นคะ คุณมิ้นพาตำรวจมาทำไมคะเนี่ย
ไอหัวหน้าซันมันอยู่ไหน ฉันเดินเข้ามาฉันยังไม่เห็นหน้ามันเลย
คุณซันยังมาไม่ถึงหรอกค่ะ
โอ้ย มันคงรู้ตัวแน่ๆเลยว่ามันมีความผิด ถึงได้หายหัวไปแบบเนี้ย
ผมอยู่นี่ครับ มีอะไรครับ
คนนี้แหละค่ะคุณตำรวจ จับมาเลยค่ะ
คุณคือหัวหน้าซันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักหน่อยครับ
คุณตำรวจครับ แล้วทำไมผมต้องไปด้วยครับ
ผมได้รับแจ้งมาว่า คุณล่วงละเมิดทางเพศลูกน้องของคุณ แล้วก็ยังจ้างให้ออกอีก เพื่อปกปิดความผิดของคุณนะครับ
คุณซันทำแบบนั้นจริงๆเหรอคะ นี่ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
จริงสิคะคุณ HRN คือคุณซันเนี่ยเขาบอกกับฉันที่หน้าห้องน้ำว่าอยากให้ฉันแต่งตัวโชว์สัดส่วน แล้วเขาก็ล่วงละเมิดทางเพศฉันนะคะ ตรงหน้าห้องน้ำนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไล่ฉันออก ฉันโดนกระทำมาคุณแอน
คุณมิ้น พอสักทีได้ไหม เมื่อกี้คุณว่าไงนะ หาว่าผมเนี่ย ล่วงละเมิดคุณหน้าห้องน้ำเหรอ
ก็ใช่นะสิ
คุณคงลืมไปนะ ว่าตรงห้องน้ำอ่ะมีกล้องวงจรปิดอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาดูด้วยกันเลยครับ เชิญครับ
เอ้า ก็ฉันบอกไปแล้วไงคะว่าฉันเอามาแค่ชุดเดียว
แบบเนี้ยชัดเจนไหมครับ ยังเรียกว่า ล่วงละเมิดอยู่ไหมครับ
แบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับ คุณมิ้น คุณมีความผิดนะครับ ในข้อหาแจ้งความเท็จอะ
คุณอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะคะ แค่นี้เนี่ยชีวิตฉันก็แย่พออยู่แล้วค่ะ นะคะ
ผมไม่เอาผิดหรอกครับ ผมเข้าใจดีนะครับว่าคุณเนี่ยคงโกรธผม เรื่องที่ผมเนี่ยไล่คุณออก ก็เลยหาเรื่องเนี่ยมาเอาผมคืน ก็ถือซะว่า เป็นบทเรียนแล้วกันนะครับ
คุณมิ้นคะ คุณทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีเลยนะคะ
ใช่ครับคุณมิ้น ถ้าคุณมิ้นไม่แก้ไขนิสัยตัวเองเนี่ย ผมว่าไปทำงานที่อื่นเนี่ย ก็ไม่มีใครเขาต้อนรับหรอกครับ
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะไม่ทำตัวแบบนี้แล้วค่ะ ขอโทษนะคะคุณซัน ขอโทษนะคะคุณ HR ก็ขอโทษคุณตำรวจด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณเสียเวลา
ถ้าคุณสันไม่เอาเรื่องแล้ว ผมขอตัวนะครับ
ฉันต้องขอโทษพวกคุณจริงๆนะคะ ต่อไปนี้เนี่ย ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ คุณ ให้ฉันกลับมาทำงานอีกได้ไหมคะ ฉันขอโอกาสนะคะ ขอร้องเลยค่ะ นะคะ